ยืนตรงนู้นก่อน ไปยืนตรงนู้นให้แม่ถ่ายถ่ายเร็ว อ่ะ ยิ้มหวาน อืม โอเค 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 อืม สวยไหม
โอ้ย จุ้ย จุ้ย
จุ๋ยอ๋อจุ๋ยจุ๋ยดูอยู่ จุ๋ยว่าสวย จุ๋ยก็ว่าสวย
อืม
โอ้หมุนหมุนหมุนโอ้ โอเค โอเค
น้ำหมู
โป๊เหรอ ใส่เสื้อไหม
หมู
อ่ะโป๊ก็ใส่
หมู
ลิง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  อ่ะใส่
สวยจังเลยอะ
แม่แม่
อะไร
โอ้ใหญ่แล้วนะเรา
อืม ไม่อยากใส่ โอเค จะออกแล้วเหรอ จะไปแล้วเหรอ ใส่เท้าก่อนสิ
อืม อืม
ไปยัง ยิ้มหวานให้แม่ก่อน โอเค อยากไปไหม
ไป
เออโอเค โอเค ยิ้มหวานอีกที
แม่ใส่
อ๋อถ่ายถ่าย
เอาแม่แม่ใส่
ถ่าย โอเค แม่ถ่าย โอเค โอ้โห โอ้โห